ผมมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง คุนหมิงเมืองไทย ไม่ไป ก็น่าจะไม่รู้จริงๆ ผมเป็นคนขี้ร้อน เหงื่อออกง่าย ฉะนั้นการขับรถถอลมจึงเป็นกิจกรรมที่ผมชอบมาก ผมขับจักรยานของตัวเองครั้งแรกตอนอยู่ชั้นป สี่ จากนั้นโลกของผมก็กว้างขึ้น ผมใช้มันไปในที่ต่างๆ และไกลๆ แล้วก็ไกลยิ่งๆขึ้นไป ไกลสุดเท่าที่รู้น่าจะราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร ขี่ข้ามหมู่บ้าน ข้ามตำบล ไปโผล่อีกอำเภอหนึ่งเลยล่ะ ทั้งๆที่ยังเด็กแท้ๆ ไม่มีความกลัวในหัวเลย พอโตมาหน่อยมีรถมอเตอร์ไซค์ โลกของผมก็กว้างขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่า ผมกลายเป็นเด็กชอบท่องเที่ยวไปโดยปริยาย แต่ผมว่านี่มันดีกว่าการเที่ยวในที่อโคจรนั้นนะ ผมว่า เที่ยวอย่างนี้มันดีกว่ากันเยอะ และเรื่องที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังต่อไปนี้ ก็เป็นการท่องเที่ยวที่ผ่านมาสิบกว่าปีแล้วครับ มันเป็นการท่องเที่ยวแบบสั้นๆ ที่ผมเรียกว่า เที่ยวทั่วไทยในหนึ่งวัน การเดินทางไปไหนก็ได้ไม่จำกัดระยะทาง เพียงแค่จำกัดเวลาไปกลับเท่านั้น ซึ่งก็คือภายในหนึ่งวัน จริงๆต้องบอกว่าระยะเวลาช่วงกลางวันตั้งแต่สายจรดเย็นจะถูกกว่า แล้วก็ไม่ต้องวางแผนอะไรทั้งนั้น แค่ตั้งเป้าหมายที่จะไปก็พอ นอกนั้นก็รอพบกับความตื่นเต้นเร้าใจที่จะพบระหว่างเดินทาง ผมขุดเรื่องราวการเดินทางครั้งนี้ออกจากความทรงจำที่เก็บเงียบมานาน เคราะห์ดี ที่ผมมีกล้องบันทึกภาพด้วย แม้มันจะเป็นส่วนหนึ่งของโทรศัพท์มือถือก็เถอะ แต่ก็ช่วยให้การรื้อค้นความทรงจำทำได้ง่ายขึ้น เรื่องราวจะเป็นยังไง โปรดสดับรับฟังได้ณโอกาสนี้ เชิญครับ ย้อนกลับไปช่วงกำลังจะจบม หก ตอนนั้นอยากทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน เพื่อจะได้มีความทรงจำดีๆไว้นึกถึงกัน เพราะอินกับหนังเรื่อง Final Score ชอบมาก ช่วงนั้นดูแผ่นทุกวัน แผ่นแท้ด้วยนะ เก็บตังค์ซื้อเอง และการขับรถมอเตอร์ไซค์กินลมเลาะเล่น ก็เป็นสิ่งที่ผมกำลังคลั่งไคล้อยู่ในตอนนั้น ผมมีเพื่อนร่วมห้องที่มีความคิดเรื่องขับรถเล่นเหมือนกันคนหนึ่ง ชื่อว่าเอฟ และเคยไปเที่ยวด้วยกันบ่อย ผมชวนเอฟว่าวันหยุดไปหาขี่รถกัน มันก็ถามว่าไปไหน ผมก็ว่าอุทยานน้ำหนาว พออยู่ห่างจากชุมแพไม่เท่าไหร่ และผมก็ยังไม่เคยไป นอกจากนั่งรถผ่านเวลาไปเยี่ยมตากับยายที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อนตอบตกลงแบบไม่ใช้เวลาคิดเลย แต่ผมก็คิดไปว่าไปกันแค่นี้มันไม่เท่าไหร่ พอไปกันบ่อยแล้ว มีแต่ผู้ชายอีก ก็เลยไปชวนเพื่อนผู้หญิงร่วมห้องเรียนมาอีกสองคน ชื่อเนทกับนิน พวกเธอก็เป็นขาลุยเหมือนกันนี่แหละ โดยนัดรวมพลกันหน้าโรงเรียนชุมแพศึกษา โรงเรียนที่รักของเรา ในเช้าวันถัดมาซึ่งเป็นวันหยุดวันครู เช้าวันต่อมาผมตื่นแต่เช้าตามปกติ อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวขอตังค์แม่ แล้วออกจากบ้านไปกับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจคู่ชีวิต ที่ผมตั้งชื่อให้ว่าบัดดี้ ผมกับเอฟเจอกันที่ศาลาหน้าโรงเรียน ที่ตอนนี้โดนรื้อออกไปแล้วเพื่อขยายถนน ผมกับเอฟรอเนทกับนีนอยู่สักพัก จำได้ว่าตอนนั้นราวๆสิบโมงเช้า ก็เกิดรู้สึกว่ามันชักจะนานแล้ว ในใจผมก็คิดไปว่า พวกนั้นตื่นหรือยังเนี่ย รอนานแล้ว ผมกับเอฟคุยไปคุยมาก็เลยไปหาพวกนั้นเลยดีกว่า เพราะนินเช่าบ้านอยู่ในตัวอำเภอชุมแพนี่แหละ พอไปถึงก็พบว่าเพิ่งตื่นนอน ตอนผมโทรมาปลุกที่หน้าบ้านเช่านี่แหละ และยังไม่อาบน้ำกันเลย เมื่อเนทกับนินจัดการธุระส่วนตัวเสร็จ พวกเราก็ออกเดินทางกันครับ ตอนนั้นกำลังอยู่ในช่วงรณรงค์เปิดไฟใส่หมวก แน่นอนครับ พวกเราไม่ใส่กัน เพราะไม่มี พวกเราขับรถบ่ายหน้าไปตามถนนมุ่งสู่อุทยานน้ำหนาว แต่พอแวะเติมน้ำมันกลางทาง ผมก็ทะลึ่งเปลี่ยนเส้นทางเสียอย่างนั้น พอคิดว่าไปอุทยานน้ำหนาว อากาศมันก็คงหนาวนั่นแหละ แล้วอีกอย่างคนคงเยอะ ไปที่อื่นเถอะ และผมแนะนำให้ไปภูเรือ ทุกคนก็ร้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเชี่ยมันไกล ครับ คำว่าไกลมันไม่เคยมีผลอะไรกับผมเลย ผมบอกยังไงก็จะไป ทั้งๆที่จริงที่อยากไปภูเรือ เพราะเคยไปทีหนึ่งสมัยที่ยังเยาว์วัยกว่านี้มาก แล้วชอบ ภาพมันติดตา แต่สุดท้ายผมก็ยอมเพื่อน เพราะพวกมันบอกว่าเราไม่มีหมวกกันน็อก ยิ่งไปไกลอาจป้าตำรวจ เดี๋ยวจะซวยหนัก เอ้า ว่าไงมาก็ว่าตามนั้นก็ได้ แล้วเราก็แวะพักเพื่อคุยกันอีกที ซึ่งช่วงที่เถียงเถียงกันนี่ เราเถียงกันบนมอเตอร์ไซค์นะ ไปภูกระดึงกันไหม เพื่อนคนหนึ่งยกตัวอย่างขึ้นมา ผมส่ายหัวและบอกว่าไปทำไม คนไปเยอะแล้ว และขณะนั้นเอง สายตาผมก็มองไปเห็นป้ายบอกทางไปคุนหมิงเมืองไทย ผมเคยได้ยินนะ เมื่อนานมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ตอนนี้รู้สึกน่าสนใจ ทำให้เป้าหมายพวกเรากลายเป็นคุนหมิงเมืองไทยแห่งนี้นี่เอง ตอนนั้นผ่านบ้านเพื่อนผู้หญิงร่วมห้องเรียนอีกคนที่ชื่อฝ้าย พวกเราชวนมันไปด้วย แต่ด้วยความที่รถไม่พอนั่ง เลยบอกให้เอารถเข็นมาพ่วงกับมอเตอร์ไซค์ โดยผมจะเป็นคนนั่งเอง แต่เพื่อนก็กัดฟันพูดว่าอย่าลำบากเลย เส้นทางไปคุนหมิงไม่มีใครรู้เลย เราแค่ขี่รถไปตามป้ายบอก มันพาไปไหนก็ไปตามนั้น ระหว่างทางนั้นเนื่องด้วยพื้นที่แถบนั้น เป็นพื้นที่ป่า มีอุทยานนั่นนี่ เราขี่ไปเรื่อยๆ แล้วแวะถ่ายรูปด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือ ถ่ายดะไป หน้าศาลปู่ตา ริมหน้าผาข้างถนนก็ว่ากันไป แล้วก็แวะจุดชมวิวและถ่ายรูปหุบเขาแห่งหนึ่ง ระหว่างนั้นเพื่อนก็ไปซื้อขนม และในตอนที่นั่งพักและกินขนมกัน เพื่อนผมก็ชักสีหน้าสงสัยกับขนมที่ตัวเองเอาใส่ปากและเอ่ยขึ้นมาว่า เฮ้ย ขนมมันคือหยาบแท้วะ เรากำลังกินขนมข้าวหอมญี่ปุ่น อบกรอบทรงแบนหัวท้ายกลมรียี่ห้อหนึ่ง เพื่อนอีกคนเช็คข้อมูลบนห่อขนมก็พบว่าขนมสิ้นอายุไปเป็นปีแล้ว พวกผมกลด่าเจ้าของร้านที่ช่วยขายของให้ ซึ่งร้านก็อยู่ห่างจากจุดที่เรานั่งกินไม่ไกลนัก แต่กระนั้นพวกผมก็ยังคงยัดมันเข้าปากอยู่ดี และไม่ได้ไปเอาเรื่องเจ้าของร้านแต่อย่างใด พวกผมเดินทางต่อจนไปถึงจุดที่มีภูเขาหินให้เห็นเยอะขึ้น ก็แวะถ่ายรูปด้วยนิดหน่อย พร้อมคิดว่าเข้าเขตคุนหมิงเมืองไทยแล้วแหละ เอ้า อีกนิดเดียว จากนั้นเราก็ขับไปตามถนนเรื่อยๆ อีกพักใหญ่ ขับข้ามเขาไปหลายลูกเลย จนไปถึงหมู่บ้านหนึ่งก็เข้าใจว่าคงถึงแล้ว แม้ไม่เจอป้ายบอกทาง แต่พวกผมก็เลือกถนนเส้นหนึ่งของสามแยกในหมู่บ้านนั้น แต่พอขับเข้าไปสักพัก สภาพถนนเริ่มเปลี่ยนจากคอนกรีตเป็นดิน และกลายเป็นป่าขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนๆก็ถามผมเพื่อความแน่ใจว่ามันยังใช่ทางไปคุนหมิงอยู่เหรอ ผมก็บอกไม่รู้ จนกว่าจะไปสุดทางนั่นแหละ จนเมื่อไปสุดทางจริงๆ ข้างหน้าก็เป็นสวนเป็นไร่ชาวบ้านแล้ว แล้วทุกคนก็พูด ถ้าไปต่อ ก็คงต้องได้ลุยสวนผักกันแน่ๆ เอ๊ะ มันยังไงล่ะเนี่ย เป็นคำถามที่ดังขึ้นในหัวของผม พวกผมก็เลยออกมาถามชาวบ้านว่าไอ้คุนหมิงไรเนี่ยมันอยู่ไหนกันแน่ มีคุณยายท่านหนึ่งที่นั่งเล่นอยู่แค่หน้าบ้านกับเพื่อนๆไขข้อสงสัยให้ว่า ข้ามเขาที่ผ่านมานี่กลับไปอีกสามลูก พวกผมตะลึงกับสิ่งที่ได้ยิน และผมก็อุทานออกมาว่า นี่พากันขี่เลยงั้นเหรอ ก่อนหัวเราะให้กับความฉลาดน้อยของตัวเอง ทำไมผมไม่ถามใครตั้งแต่แรกนะ นี่แหละ ชอบไม่ถามทาง เป็นไง หูตาสว่างเลยทีเดียว เมื่อพากันย้อนกลับตามการชี้ทางของคุณยายแปลกหน้า ก็พบป้ายทางเข้าคุนหมิงเมืองไทยครับ ผมร้องออกมาว่า เฮ้ย นี่มันแถวที่ขี่ผ่านภูเขาหินนั่นนี่ ไอ้บ้า มันอยู่ตรงนี้นี่เอง ครับ มันอยู่ห่างจากจุดที่แวะถ่ายรูปเมื่อตอนนั้นราวๆร้อยเมตร แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกผมไม่เจอป้ายบอกทาง หรือแม้แต่ทางแยกนี้เลยนะ ไม่มีใครสังเกตเห็นป้ายเลย ทั้งๆที่มันก็ตั้งอยู่ที่มุมสามแยกนั้นอันเบ้อเริ่ม แต่ช่างเถอะ ในที่สุดก็มาถึง พวกผมเลี้ยวเข้าไปข้างใน มันเป็นทางลาดลงที่เร้าใจมาก เพราะมีรถบัสคันใหญ่จอดอยู่ข้างล่างที่กินพื้นที่ถนนไปเกือบครึ่ง ซึ่งหากขาดทักษะการขับขี่ที่ดีนี่ ก็สามารถพุ่งเข้าใส่กลางลำตัวรถบัสได้แน่ๆ ไม่มีพลาด พวกเราชะลอความเร็วและเลี้ยวผ่านไปหาที่จอดรถกัน พอเข้ามาในพื้นที่ของคุนหมิงเมืองไทย หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อสวนหินผางาม ก็พบว่ามีคณะนักเรียนมาทัศนาจรกันเยอะแยะ จากโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้ลืมไปแล้ว พื้นที่รอบนอกมีร้านค้าร้านอาหารตามสองข้างทาง ในวันนั้นนอกจากพวกผมและกลุ่มนักเรียนแล้ว ตรงนี้ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวอื่นเลยแฮะ พวกผมพักที่นี่ครู่หนึ่งเพื่อดูสถานที่ท่องเที่ยวตรงหน้า เขาหินที่ผมเห็นจากข้างนอกตอนนั้นมันมีถ้ำข้างในด้วย ซึ่งพ่อค้าร้านน้ำที่ผมนั่งพัก บอกว่าถ้าจะเข้าไปต้องมีไกด์พาเข้า เดี๋ยวจะหลง ผมก็เลยคิดว่างั้นไม่เข้าก็ได้ ขี้เกียจคุยกับไกด์ แล้วพวกผมก็ออกจากตรงนี้เพื่อเข้าไปพื้นที่ข้างใน เพราะมีสถานที่ท่องเที่ยวอีก สองสาม แห่ง พอเข้าไปถึงสถานที่เที่ยวต่อไป ก็พบกลุ่มนักท่องเที่ยวมากมาย ก็เลยถึงบางอ้อกัน พวกเองมากระจุกอยู่ที่นี่นี่เอง มันเป็นน้ำตกเล็กๆที่ชื่อน้ำตกเพียงดิน ที่มาก็ตามชื่อเลยครับ มันเป็นน้ำตกที่ไหลลงมาที่แอ่งข้างล่างจากโขดหินที่สูงไม่มากนัก น้ำใสไหลเย็น เหมาะแก่การนั่งแช่ขาแช่เท้า ระหว่างนั่งกินของกินกัน ผมก็นึกเอาขนมมากินกับตำส้มมะละกอ ผมพบว่าไอ้ขนมยี่ห้ออะไรสักอย่างเนี่ย กินกับตำส้มได้จริงๆ อย่างที่เห็นในโฆษณาแฮะ คือใช้ตักเนื้อตำส้มขึ้นมาแล้วใส่ปากเคี้ยว อืม อร่อย อร่อยแบบกรุบกรอบ แล้วมันก็ไปด้วยกันได้ดี เมื่อพักผ่อนจนพอใจ พวกผมก็ลาน้ำตกเพียงดินไปที่เที่ยวอีกแห่ง พอได้ยินมาว่ามีวัดบนเขา ซึ่งก็อยู่ถัดไปไม่ไกลนัก พวกผมขับไปเรื่อยๆ ผ่านไร่อ้อย ระหว่างทางก็พบป้ายเล็กๆที่ปักอยู่ข้างทาง มันเขียนว่าองค์บากสอง ตอนแรกก็งงว่าคืออะไร ทำไมป้ายมันมาโผล่อะไรแถวนี้ จนได้คำตอบจากลุงๆที่เป็นไกด์นำเที่ยวของวัดบนเขาที่เราจะไปเที่ยว ลุงแกบอกว่าหลังเขาที่เราอยู่กันนี้คือสถานที่ถ่ายหนังองค์บากสอง ซึ่งพวกเขาจะมาถ่ายต่อในอีก สองสาม วันนี่แหละ เพื่อนผมก็ถามว่าเข้าไปดูได้ไหม ลุงแกก็บอกว่าได้ แต่อย่าเข้าไปใกล้มากล่ะ เดี๋ยวจะเป็นเรื่อง พวกผมก็รับปากครับครับ แล้วเข้าไปดู ก็พบปากทางเข้าที่มีแถบกั้นที่เอาไว้กันคนเข้าไปวางตกอยู่ที่พื้น ถัดไปอีกหน่อยก็เป็นห้องน้ำที่ทำด้วยสังกะสี ครับ ผมก็นึกอุตริถ่ายรูปห้องน้ำโดยมีเพื่อนเป็นนางแบบนายแบบให้ จากนั้นพวกผมก็เดินลงทางลาดที่ตรงเข้าสู่สถานที่ถ่ายหนัง ซึ่งห่างจากห้องน้ำนี้พอสมควร ปากทางเข้าไปในฉากนั้นเป็นช่องเขาที่มีไม้กั้นยกขึ้น มีร่องรอยคนก่อกองไฟเมื่อไม่นานมานี้ มองผ่านเข้าไป ก็พบอาคารที่ทำด้วยไม้ ครับ มันเป็นฉากหมู่บ้านโจรที่ตัวพระเอกในเรื่องมันมาอยู่ ซึ่งตอนนั้นผมและเพื่อนก็ยังไม่รู้จนกว่าจะได้เห็นในหนังนั่นแหละ ตอนนั้นพวกผมต่างก็คิดไปว่าในเรื่องในภาคสองมันจะเป็นยังไง ผมและเพื่อนยืนมองความยิ่งใหญ่ของฉากในโลกภาพยนตร์ไม่นานนักก็กลับออกมา เพราะต้องเผื่อเวลาเดินทางกลับด้วย และลืมขึ้นไปเที่ยววัดบนเขาไปเลย ผมและเพื่อนแวะตรงทางเข้าคุนหมิงอีกครั้ง เพื่อดูป้ายและถ่ายรูป พร้อมกับพูดถึงสิ่งที่เจอมาด้วยกัน มันเหลือเชื่อที่ไม่มีใครเจอแยกนี้ในตอนแรก จนทำให้พวกเราข้ามเขาไปยืนงงในดงป่า พวกผมเจอป้ายน้ำตกสวนห้อมระหว่างขากลับ ก็ชวนกันแวะสักหน่อย มันเป็นน้ำตกเล็กๆ แต่น้ำไหลจากจุดที่สูงกว่าน้ำตกเพียงดินอยู่มาก พวกผมแวะเล่นน้ำและถ่ายรูปกันจนพอใจ ก่อนจะพากันกลับ โดยขากลับก็แวะบ้านเพื่อนฝ้ายอีกครั้ง เพื่อเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ฝ้ายก็บ่นอิจฉาและรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ไปด้วย แต่พวกผมก็ปลอบใจเพื่อนว่าเอาไว้คราวหน้า ก่อนจะขอตัวกลับ ตอนนั้นเวลาก็น่าจะห้าโมงเย็นแล้ว ตลอดการเดินทางเกิดเรื่องราวมากมาย ทางยิงมุกตลกที่ฮาและไม่ฮา ทางทะเลาะกันเรื่องเส้นทาง หรือที่เพื่อนๆผู้หญิงบ่นว่าอากาศร้อน หรือปวดก้นที่นั่งรถกันนาน แต่ก็เลิกบ่นไปในที่สุด มันมีอะไรที่น่าสนใจกว่านั้นเยอะ มันเป็นความสนุกที่ได้ออกมาเที่ยวด้วยกันกับเพื่อน โดยเฉพาะผมที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน เพราะผมไม่เคยเที่ยวแบบนี้กับเพื่อนหลายคนที่ไหนเลยในช่วงวัยมัธยม มันทำให้ผมมีความสุขกับช่วงท้ายๆของวัย สิบแปด ฝนแบบนี้ ก่อนจะเข้ามหาลัย ผมคิดว่าผมกับเพื่อนๆสนิทกันมากขึ้น รักกันมากขึ้น ทำให้มีการเดินทางครั้งต่อมาอีกจำนวนหนึ่ง และทั้งหมดนี้คือการเดินทางท่องเที่ยวกับเพื่อนในหนึ่งวัน ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวมิตรภาพ และพบกันใหม่กับเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยวของผมในโอกาสหน้า ซึ่งจะเป็นที่ไหน หรือผมไปกับใคร และจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างเดินทางบ้าง ก็ขอให้อดใจรอกันอีกสักนิด สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ปอลอว่างๆก็ออกไปขับรถรับลมกันบ้างนะครับ มันเย็นดีจริงๆ <laughs>